สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะครับน้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะต้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจ แปด และ เจ็ด เด่นพิเศษ สาม และ สอง เด่นปกติ สอง และ หนึ่ง นะคะเด่น วี ไอ พี เก้า และ แปด นะคะพี่น้อง เด่นรวม สอง และ ห้า นะคะรอบ เฉพาะกิจบนมา หนึ่งแปดแปด ล่าง เจ็ดสาม เนาะพี่น้องเนาะเด่นมาทั้ง แปด และ เจ็ด นะคะ ถ้าถ้าวิ่งลูดนะคะ ก็เข้า เจ็ดสาม แล้วก็ แปดแปด นะคะเนาะ เด่นพิเศษใจให้ สาม และ สอง ไม่มานะคะบนมา เก้าเก้าเจ็ด ล่าง เก้าห้า เก้าเจ็ด กับ เก้าห้า นะคะ เด่นปกติให้ สอง และ หนึ่ง บนมา เก้าเก้าหก ล่าง ศูนย์สอง นะคะเข้าคู่ เก้าหก ค่ะ วี ไอ พี นะคะ บนมา เจ็ดสี่ศูนย์ ล่าง สามหก นะคะพี่น้องคะหลุดนะคะสำหรับ วี ไอ พี นะคะ วันนี้เด่นรวมก็เข้าเฉพาะห้านะคะพี่น้องสองก็เข้าอยู่นะคะแต่ว่าเข้าน้อยนะคะ มาต่อนะคะวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบสี่ มาคำนวณเช่นเคยนะคะ สี่ตัวบนปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติ ห้าเก้าเก้าหก พิเศษ หก หก หกเก้าเก้าเจ็ด วี ไอ พี เจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะห้าบวกเก้าบวกเก้าบวกหก บวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ด บวกสี่บวกเจ็ดบวกสี่ได้เจ็ดสิบห้า ลบเจ็ดสิบห้าลบหนึ่งเหลือเจ็ดสิบสี่บวกหนึ่งได้เจ็ดสิบหก ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้ เอาเจ็ดมาด้วยนะคะหรือจะเอาเด่นรวมก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะพี่น้อง ใจมักสี่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะสี่สาม สี่หก สี่เก้า สี่เจ็ด ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะพี่น้องคะหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเจ็ดหกหก หกเก้าค่ะ ชอบก็ตามได้เลยนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะน้องเลยอีกหนึ่งตัวหกแปดนะคะน้องคะ เรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาดูคู่ด้านบนว่าชอบตัวไหนนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่หกและห้าค่ะ พิเศษนะคะสี่และสาม ปกตินะคะสามและสอง วี พี ศูนย์และเก้า รวมทุกรอบเลยนะคะอยู่ที่สี่และเจ็ดนะคะนะคะประมาณนี้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเช่นเคยนะคะก็คือเลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันก็หกหกและหนึ่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แล้วจะมักด้วยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหวานค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ